ครับผมกราบสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถไถอินดี้ครับ มื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องมา ติดตามนะครับมาเบิ่งการทำงานของรถแทรกเตอร์นะครับ เป็นคูโบต้านะครับ L5018 นะครับขายสีสม ใส่พานบุกเบิกนะครับ พาน3โครง4นะครับ ครับ เตรียมพื้นที่ปลูกอ้อยครับพี่น้องนะครับ พื้นที่ประมาณ4ไร่ นี่ ได้ใส่เวทหล่อบังเด้เนาะนะครับ จำบังนะครับ ลงพานบุกเบิกนะครับลงพาน3แล้วก็จะ ได้ หลังจากนี้ก็จะไถพานพ่วนนะครับ ไถพานพ่วนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะ เป็นการ เตรียมปลูกนะครับ ขนาดความชื้นก็ถือว่ากำลังพอเหมาะนะครับ เตรียมพันธุ์ไว้ได้เลยตอนนี้นะครับ ก็จะเริ่มเข้าไปทาง แห้งแล้วล่ะนะครับความชื้นเริ่มบางลงเริ่มหน่อยนะครับ เริ่มหน่อย ถ้าปล่อยไว้อีกแล้วบ่มีฝนมานี่ จะถือว่าปลูกสาเนี่ยจังหน่อยนะครับดินมันแห้ง นะครับเปอร์เซ็นต์การงอกเขาอาจจะหน่อย เนาะนะครับภาพสั้นแน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง นะครับ โอ้ยางประทัน ยางประทันรถ <laughs> นะครับนี่เป็นพันธุ์อ้อยที่เตรียมไว้นะครับว่าจะเอาลงไว้ในแปลงนะครับแปลงนี้นะครับเป็นอ้อยยอดนะพี่น้องนะครับเป็นอ้อยยอด เดี๋ยวผมพายางไปเบิ่ง สวมหัวรีบเลยนะครับ สวมหัวรีบเลย ขอนแก่น3ครับ นี่ครับ เป็นอ้อยยอด นี่ นะครับ อ้อยยอดขอนแก่น3พอดีคือกาบใบรุดง่ายเห็นไหมครับ กาบใบรุดง่ายแห้งนะครับ นี่ครับ เอามือดึงออกก็ได้นะครับ อันนี้เป็น พันธุ์ที่ เพิ่นได้เตรียมไว้เนาะนะครับเจ้าของแปลงเจ้าของรถไถคูโบต้าบางหันได้เตรียมไว้ เนาะนะครับไปเบิ่งคูโบต้านำกัน นะครับ <laughs> นะครับ พื้นที่ แปลงนี้นี่4ไร่นะครับแล้วก็จะมีแปลงข้างเคียงกันอีกประมาณ2ไร่ โคกใหม่ไร่แน่จังน้อยนะครับ ตอนนี้บ่ทันได้ตัดแต่งกิ่ง ก็สิได้มีการตัดแต่งจักหน่อยนะครับนี่แต่ว่าสิเอา ผมให้เอารถไถมาไถ เพื่อที่จะเตรียมไว้นะครับ ขนาดความลึกกับระดับหนึงนะครับ แต่ว่าบ่ทันได้ ถือว่าลึกแห้งนะครับ ตามมาตรฐานก็คือ30เซน มาแล้วครับผม คูโบต้า L5018 ครับ คันนี้แกะกล่องมา4 ปี4 ปี 5 ปีประมาณนี้ นะครับ4 ปีถึง 5 ปี นะผาน3เอา ตัดไป ไอ้ตั้งผานใหม่มึงเด้เนาะ แจ๋วเลยก็ได้ตั้งผานใหม่ ผมมา ไทยลงตื่นอยู่ ต่อใหม่ เบาได้เบาเบาได้เบา ไปแล้วครับผม ก็ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับช่องรถไถอินดี้นำเด้อครับเด้อพี่น้องนะครับ พาพี่น้องมา เบิ่งรถการทำงานนะครับเป็นรถแทรกเตอร์ ตัวนี้เป็นคูโบต้า L50 นะครับหลายๆท่านอาจจะ เคยเห็นเคยชมมาแล้วเนาะนะครับ นี่เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะฮะ ที่ได้ พาพี่พาน้องมาเบิ่งนำกันนะครับผม โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เนาะนะครับ จะได้ จบช็อตนี้แล้วก็จะได้ จบการรีวิวไปนำเนาะนะครับคลิปนี้ ขอลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับการรับชมนะครับผมคลิปนี้นะครับรถไถอินดี้ขอขอบพระคุณครับ